สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kru Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ อยากให้ชีวิตดี อย่าลืมถวายข้าวพระพุทธท่านผู้ฟังครับ คาถาและก็วิธีการใช้อย่างถูกต้องในการถวายข้าวพระพุทธ คำถวายข้าวพระพุทธนะครับในเมื่อเราต้องการถวายข้าวปลาอาหารให้กับพระพุทธ วิธีการก็คือการวางอาหารที่เราต้องการถวายนั้นหน้าพระพุทธรูป แล้วก็มีคำลาข้าวพระพุทธนะครับเมื่อ ขอนำอาหารจากพระพุทธมาบริโภคหรือแจกจ่าย เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง สำหรับคำถวายข้าวพระพุทธนะครับว่าดังต่อไปนี้ อิมังสูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนังโภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ ข้าพเจ้า ขอบูชาด้วยโภชนะข้าวสาลี พร้อมด้วยแกงกับ และน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า หลังจากนั้นนะครับก็จะมีคำลาข้าวพระพุทธว่าดังต่อไปนี้ เสสังมังคลา ยาจามะ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับการถวายข้าวพระพุทธและก็การลาข้าวพระพุทธนะครับ สำหรับข้าวพระนะครับคือข้าวที่มีการจัดถวายพระพุทธเรียกเต็มว่าข้าวพระพุทธ การถวายข้าวนะครับ เรียกว่าการเลียนแบบมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล คือในสมัยชาวพุทธนิยมเลี้ยงพระสงฆ์ ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน และเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว และก็มีประเพณีสร้างพระพุทธรูปกันมา เวลาทำบุญเลี้ยงพระจึงจัดตั้งพระพุทธรูปไว้ด้วย เพื่อแสดงว่า ยังมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน และก็นิยมจัดอาหารถวายพระพุทธรูปอีกด้วยนะครับ การถวายข้าวพระพุทธนะครับเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยอาหารเหมือนบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน มิใช่เพื่อให้พระพุทธเจ้าเสวย หรือเป็นการเซ่นพระพุทธเจ้านะครับ ข้าวที่เราในการถวายเราก็จะว่าคาถาที่ผมได้นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับเป็นคำถวายข้าวพระพุทธและก็คำลา ให้ว่าดังต่อไปนี้ อิมังสูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนังโอทนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมิ นั่นก็คือ ข้อมูลนะครับแล้วก็คำอธิบายย่อๆสำหรับเหตุผลนะครับในการจัดข้าวบูชาพระพุทธ เรียกว่าในพิธีทำบุญเลี้ยงพระนี้มีตั้งแต่โบราณกาลมานะครับที่เรียกว่าประเพณีถวายข้าวพระพุทธ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการจัดข้าวบูชาพระพุทธ หมายถึงนะครับการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยข้าวและอาหารอื่นๆ โดยถือสืบกันมาว่า สมัยพุทธกาลพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นิยมนิมนต์พระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน พระภิกษุสงฆ์เสด็จไปฉันภัตตาหารณเคหสถานของตน ตามหลักฐานที่ปรากฏในพระบาลีว่า พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เมื่อถึงเวลาถวายภัตตาหาร ก็จะนิยมจัดภัตตาหารถวายแด่พระพุทธเจ้าเป็นพิเศษส่วนหนึ่ง เช่นเดียวกับปัจจุบันนะครับที่ นิยมกราบทูลสมเด็จพระสังฆราช เสด็จไปเป็นประธานสงฆ์ งานมงคลตามบ้านเรือนเคหสถานนะครับเมื่อถึงเวลาถวายภัตตาหาร ก็นิยมจัดภัตตาหารถวายสมเด็จพระสังฆราชเป็นพิเศษส่วนหนึ่ง และก็จัดภัตตาหารถวายพระภิกษุนอกนั้นอีกส่วนหนึ่ง ฉะนั้นครับถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นะครับก็ยังนิยมอัญเชิญพระพุทธรูปมาตั้งเป็นประธานสงฆ์แทน พระพุทธองค์ในพิธีบำเพ็ญบุญต่างๆทุกอย่าง เช่นเดียวกันกับสมัยพุทธกาล ดังนั้นครับเมื่อถึงเวลาถวายภัตตาหาร จึงนิยมจัดภัตตาหารถวายพระพุทธรูปเป็นพิเศษส่วนหนึ่ง และจัดภัตตาหารถวายพระภิกษุสงฆ์อีกส่วนหนึ่ง เช่นเดียวกันกับสมัยพุทธกาล คตินี้นะครับได้นิยมสืบทอดกันมา ซึ่งเรียกกันทั่วไปว่า ถวายข้าวพระพุทธ ถ้ามีการตักบาตรก็ต้องตักบาตรพระพุทธเจ้าไว้นะครับ เรียกว่าจะต้องมีการตั้งบาตรพระพุทธเจ้าไว้หัวแถวด้วย ชาวบ้านนะครับหรือว่าชาวพุทธพึงตระหนักว่า การจัดภัตตาหารถวายพระพุทธรูปนี้ ไม่ใช่จัดไปถวายพระพุทธรูปฉันเหมือนอย่างจัดถวายให้พระภิกษุสงฆ์ฉัน หรือไม่ใช่จัดไปเส้นพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างจัดอาหารไปเส้นภูตผีปีศาจ การจัดภัตตาหารไปถวายพระพุทธรูปนั้น เป็นการจัดไปถวายเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า เช่นเดียวกับการจัดเครื่องสักการะบูชาพระรัตนตรัย อันมีดอกไม้ธูปเทียน และการจัดเครื่องสักการะบูชาพระรัตนตรัยนั้น ไม่ใช่จัดถวายให้พระรัตนตรัยสูดดมกลิ่นธูปควันเทียน และก็กลิ่นหอมของดอกไม้ แต่จัดไปเพื่ออะไรครับ จัดไปเพื่อบูชาพระคุณของพระรัตนตรัยชั้นใด การจัดภัตตาหารถวายพระพุทธรูปก็เพื่อบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้าฉันนั้น และก็เมื่อลากลับคืนมา ภัตตาหารนั้นย่อมเป็นสิริมงคล น่ารับประทานนักแล ในพิธีทำบุญเลี้ยงพระนะครับนิยมถวายข้าวพระพุทธ คือจัดอาหารทุกอย่างเหมือนกับที่ถวายพระสงฆ์ ไม่ควรจัดเป็นชุดเล็กๆเหมือนกับที่เราจัดถวาย ไม่ว่าจะเป็นการบูชาผี เสร็จแล้วพึงวางไว้บนโต๊ะหรือบนผ้าขาวที่สะอาดหน้าโต๊ะหมู่บูชา จุดธูปสามดอกในกระถางธูปหน้าพระพุทธรูปนั่งคุกเข่าประนมมือ กล่าวคำนมัสการว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เสร็จแล้วกล่าว เสร็จแล้วกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธว่า อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาด้วยโภชนะข้าวสาลี พร้อมด้วยแกงกับและน้ำอันประเสริฐนี้แด่พระพุทธเจ้า กล่าวคำบูชานี้จะว่าโดยออกเสียงดัง หรือว่าในใจโดยไม่ต้องออกเสียงก็ได้ จบแล้วกราบสามครั้ง ต่อจากนั้นจึงจัดถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องของการถวายข้าวพระพุทธนั้นนะครับ มีเกี่ยวกับอานิสงส์ในการถวายข้าวพระพุทธ ซึ่งเป็นการที่เราถวายข้าวพระพุทธรูปนะครับ เป็นการบูชาความดีของพระพุทธเจ้า โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำตอบปัญหาธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ได้กล่าวถึงอานิสงส์การถวายข้าวพระพุทธรูปไว้ในหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับที่พิเศษเล่มที่สี่ไว้ดังต่อไปนี้ มีผู้ถามองค์หลวงพ่อว่า กระผมไม่กล้าถวายข้าวพระพุทธเจ้า ถวายผลไม้แทนได้ไหมครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ได้ตอบว่า ถ้าบังเอิญชาตินี้ไปนิพพานไม่ได้ ชาติหน้ามีแต่ลูกไม้กิน ผู้ถามก็เรียนถามต่อไปอีกว่า อย่างนั้นถวายข้าวด้วยดีกว่าครับ แต่บางทียังถวายไม่เสร็จเลย แมวกินเสียก่อนแล้ว อย่างนี้จะว่าอย่างไงครับหลวงพ่อ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ได้ตอบอย่างชาญฉลาดว่า อ๋อ นั่นเป็นลูกศิษย์พระลูกศิษย์พระมีทั้งแมว มีทั้งหนู มีทั้งมด มีทั้งจิ้งจก นั่นลูกศิษย์ท่านนะ ผู้ถามก็เรียนถามต่อไปว่า อ๋อ ต้องให้โอกาสเขาบ้างนะ หลวงพ่อท่านก็ว่าใช่ เรานี้ไปแย่งเขากินนะ แต่ความจริงการถวายข้าวพระจะเป็นอาหารหรือว่าเป็นลูกไม้ก็ตาม พระพุทธรูปท่านไม่ได้ฉัน แต่เป็นการบูชาความดีของพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นกรรมฐาน เขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานสูงมาก ไม่ใช่ต่ำ ถ้าเวลาเราถวายบางทีเราควบทั้งสามเลย ทั้งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่เขาว่า อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนัง แล้วก็ลงท้ายด้วยพุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ใช่ไหม ที่ลงท้ายนี้เป็นทั้งพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังขานุสติ ถือว่าเป็นกรรมฐาน และก็ถือว่าเป็นฌานด้วย เพราะจิตของเราห่วงอยู่เสมอว่าวันพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรถวาย ตัวคิดตัวนี้เป็นฌานก็ทรงตัว อันนี้เป็นการปฏิบัติกรรมฐาน ในพุทธานุสติกรรมฐานโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นทุกๆวันควรที่จะถวายข้าวพระ และก็กับข้าวมากๆ อย่าใช้ถ้วยเล็กๆนะ ใช้ถ้วยโตๆ มีประเภทไหนที่เราชอบใจมากก็บอก นี่เอาถวายพระพุทธกับคนอื่นไว้ ผู้ถามก็ถามว่าทีนี้ญาติโยมเอาถ้วยตะไลเล็กๆถวายล่ะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ว่า อันนี้ไม่เป็นไร อยู่ที่จิตใจ จิตใจตั้งใจจะถวาย ตัวที่นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสงฆ์ตัวนี้สำคัญเป็นฌาน ผู้ถามก็ถามว่า คือคนคิดว่าองค์หล่อท่านเล็กๆ ก็เลยถวายถ้วยเล็ก ถ้าถ้วยใหญ่กลัวจะตกใจ ดีไม่ดีหล่นไปในขันน้ำ ไหว้ไม่ได้ตาย เดี๋ยวพระพุทธรูป เลยต้องเอาถ้วยเล็กๆ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า จะเล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญ สำคัญที่นึกอยู่เสมอว่าตอนเช้าเราจะถวายข้าวพระพุทธรูปตัวนี้สำคัญมาก การนึกถึงพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เมื่อถึงเวลาจิตมันคิดก็เป็นฌาน ฌานังแปลว่าการเพ่ง ตัวเพ่งนี้คือตัวตั้งใจ ถ้านึกถึงพระธรรมด้วย พระสงฆ์ด้วย เป็นธรรมานุสติด้วย เป็นสังขานุสติด้วย ถ้าทำอย่างนี้เสมอเสมอ ตายแล้วตกนรกไม่เป็น ผู้ถามก็เรียนถามต่อไปว่า ถวายข้าวพระพุทธรูป กับถวายข้าวพระสงฆ์อย่างไหนอานิสงส์มากกว่ากันคะ หลวงพ่อท่านก็ได้ตอบว่า การถวายข้าวพระพุทธรูป ถ้าเป็นเจตนาเพื่อเป็นพุทธบูชาจริง ก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ตั้งใจถวายพระสงฆ์ ตั้งใจถวายจริงๆ เป็นวัตถุทานด้วย เป็นสังขานุสติกรรมฐานด้วย แต่อย่าลืมว่าถวายแก่พระพุทธเจ้า มีอานิสงส์มากกว่าถวายพระสงฆ์เยอะ แต่เวลานี้ถ้าไม่อยากถวายพระสงฆ์เกิดไปชาติหน้าอดข้าว จากนั้นหลวงพ่อท่านก็อธิบายต่อไปว่า ถวายพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาเฉยๆ ยังไม่ถือเป็นทาน เราจะมีทรัพย์สิน มีเสื้อสวม มีผ้านุ่ง มีบ้านอยู่นั้น เป็นอานิสงส์ของทาน การให้ทานถ้าเราบูชาพระพุทธเจ้า จัดเป็นพุทธบูชาเฉยๆ นึกถึงความดีของท่าน ไม่ถือว่าเป็นทาน อานิสงส์ได้คนละอย่าง พุทธบูชามหาเตชะวันโต การบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชมีอำนาจ นั่นความหมายว่า ถ้าเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม จะมีรัศมีกายสว่างไสวมาก เทวดาหรือพรหมนี่ เขาไม่ดูเครื่องแต่งตัว เขาดูแสงสว่างออกจากกาย สังฆบูชามหาโภควโห สงเคราะห์พระสงฆ์เกิดไปรวยมาก เพราะเราใช้วัตถุเป็นเครื่องหมาย อานิสงส์ต่างกัน แต่ต้องทำสามอย่าง ไม่งั้นหลวงพ่ออด ท่านก็หัวเราะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ